สวัสดีทุกท่านนะคะกาบอขอบพระคุณ<อ>พี่ดรซันนี่ค่ะได้ให้โอกาสแอมนะคะมาบอกวันนี้มาเล่าเรื่องราวเนาะแอมเพิ่งถึงบ้านเดี๋ยวนี้ค่ะขับรถมาจากเชียงใหม่นะคะอยากจะพูดอะไรนิดนึงนะคะเรื่องเกี่ยวกับเป้าหมายเนาะ <c oughs> เพราะว่าจริงๆอ่ะวันตอนนี้เรามีเป้าหมายเรื่องเงิน2,600ล้านที่บริษัทจัดมาให้เรา <c oughs> มันเป็นชิ้นเค้กชิ้นใหญ่ค่ะ <c oughs> ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไรนะคะ <c oughs> แล้วคุณอยากจะได้เท่าไหร่ค่ะนะคะ <c oughs> คุณมีสิทธิ์มาก มากเท่าไหร่นะคุณต้องดูตัวเองก่อนว่าตอนเนี้ยคุณยืนอยู่ณจุดไหนเด็ดขาดตอนแรกอมอยากจะพูดเรื่องจุดจุดเป้าหมายก่อนเนาะคือเมื่อสองวันก่อนแอมก็ตัดสินใจว่าจะพาพี่อีไปเชียงใหม่ใช่ไหมคะแล้วก็กําหนดเป้าหมายว่าเราจะเดินทางไปเชียงใหม่นะคะพอจะเดินทางไปเชียงใหม่ปัญหามันมาค่ะนะคะทางเชียงใหม่ก็โทรมาเลยค่ะว่าตอนนี้ช่วงโควิดถ้าเราไปจะถูกกักตัว14วันนะคะนั่น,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 นคือนั่นนั่นคือนั่นคือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นวัาเป็นปัญหาค่ะ แต่ว่าสุดท้ายคือเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะต้องไปเชียงใหม่วันพุธนะคะตัดสินใจว่าจะต้องไปแล้วพี่ชายก็บอกว่าถ้าจะมาเนี่ยทางนี้เขารับเสร็จเนี่ยเขาจะขังเราไว้เลยสิบสี่วันไม่ให้เราไปไหนเลยนะคะแอมก็บอกถ้าสิบสี่วันเนี่ยไม่ได้นะคะแอมก็เลยบอกว่าโอเคจะเอาคนไปไว้หนึ่งคนแต่ว่าถ้าคนนี้เป็นอะไรก็คือเราเป็นด้วยแต่ว่าเราจะกลับเลยนะคะ่ะทางนั้นก็บอกว่าเราต้องมีหนังสือส่งตัวก็เลยรู้สึกความยุ่งยากนะคะแต่ปัญหามีไว้ให้แก้นะคะเพื่อน ถามว่าเป้าหมายของคุณคืออะไรนะคะวันที่แอมจะไปเชียงใหม่คือเป้าหมายของแอมไปเชียงใหม่แลแ้วอมก็ไปจนสําเร็จแล้วก็ได้กลับมานะตรงนี้นะคะตอนนี้เพื่อนๆมีเป้าหมายค่ะที่ยิ่งใหญ่เลยกับเงิน2,600ล้านว่าคุณต้องการแค่ไหนนะคะเป้าหมายคุณมีเวลาให้คุณแค่2เดือนเท่านั้นนะคะสเดือนเท่านั้นเงินนี้เป็นเงินที่บริษัทจัดมาให้นะคะเดี๋ยวแอมขอแชร์สกริกนิดหนึ่งนะคะบริษัทจัดมาให้แล้วคุณเนะะี่ยค่ะวางแผนสําหรับตัวคุณเองอย่างไรนะคะ อันดับแรกเลยคุณต้องรู้ว่าตัวคุณเองอยู่นะจุดไหนตำแหน่งไหนนะคะแล้วคุณต้องการเงินจากบริษัทเท่าไหระคะ่ค่ะทีนี้คุณก็มาดูว่าณนะแต่ละตำแหน่งที่คุณอยู่นะคะคุณสามารถทําเงินได้อย่างไรเนาะแอมจะให้ให้ดูการาฟนี้นิดหนึ่งนะคะพี่ดรสันน่ส่งมาให้นะคะภราพนี้เนาะก็คือคุณมีเวลาในเดือนพฤษภาและมิถุนายนนะคะที่คุณจะเข้าไปในลิฟต์หรือว่าเปิดตัวเองเข้าไปในประตูนี้เท่านั้น หลังจากพฤษภาและมิถุนานี้แล้วคุณจะไม่สามารถนะคะเข้ามารับเงิน2,600ล้านเนี้ยได้นะคะคุณมีสิทธิ์สูงสุดค่ะอยู่ที่8,500ล้านสำหรับคนใหม่นะคะคุณมีสิทธิ์สูงสุดและที่8,500เหรียญ US เอ l ดอลนะคะโอเคไหมคะเอาเอาส5บาบาทไปคูณเนาะมันมีมันมีเหตุผลสำหรับคนเก่าแล้วก็คนใหม่นะคะ แล้วก็นะคะคนที่เป็นตําแหน่งแต่ละตําแหน่งแล้วเนี่ยนะคะถ้าเกิดคุณเป็นคนเก่าที่ไม่เคยเป็นโปรสามมาก่อนเลยเปรียบเสมือนคุณคือคนใหม่ค่ะนะคะสิ่งที่คุณต้องทําไม่ได้คือคุณต้องแปะโปรสามอย่างน้อยให้ได้เดือนพฤษภานี้ช้าสุดคือมิถุนานะคะแต่คุณจะได้เงินน้อยที่สุดถามว่าถ้าต้องการรับผลประโยชน์สูงสุดเราควรทําให้ได้ในเดือพพนพฤษภาถูกไหมคะ เหมือนแอมตั้งเป้าหมายว่าวันพุธแมอมจะต้องไปเชียงใหม่แล้วอันนี้คือพฤษภาเนี้ยคุณจะต้องเป็นอย่างน้อยตำแหน่งโปรสามสำหรับคนใหม่นะคะแต่ถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือเป็นโปรหกไปเลยค่ะเป็นโปรหกไปเลยในเดือนพฤษภานนี้นะคะไม่ว่าจะคนใหม่คนเก่านะคะคนที่จะเป็นโปรอะไรก็แล้วแต่แอมขอตั้งเป้าหมายให้ทุกท่านเลยว่าเป้าหมายสูงสุดของคุณคือโปรหกในเดือนพฤษภานี้ s นะไม่ทราบว่าคุณจะตั้งเป้าหมายอะไรไม่ในคุณนะคะ แต่ให้ตั้งใจใหม่เลยนะคะว่าเป็นป .6 ในเดือนพฤษภานนี้นะคะเหลือไม่กี่วันนยคะคุณสามารถทําได้นะคะในการเป็นป .6 นะคะทาไม่ยากเลยค่ะคุณก็แค่นะคะหาคนที่จะเป็นป .3 นะคะเป็นป .3 นะค,ะคนใหม่หรือคนเก่าไม่รู้นะคะนะคะให้ได้นะคะอย่างน้อยนะอย่างน้อยนะคะเออหกคนห้าหก 6530เนาะจะเป็น30,000คะแนนแต่อยากจะบอกว่าในตรงนั้นน่าจะมีโปร3ที่เกิดมีการซ้อนกันนะคะคะแนนมันจะต้องมีการพัฒนาขึ้นครึ่งหนึ่งของโปร3เลยแล้วคุณจะเป็นไปโดยอัตโนมัติเลยนะคะหรือไม่คุณหานะคะโปร5ให้ได้นะคะอย่างน้อยนะคะ3คนนะคะคุยกับเขาเลยนะคะในโปร5ก็ไปหาโปร3ให้ได้นะคะอย่างน้อยนะคะ4คนแค่นี้เองค่ะ เป้าหมายของเรานะคะเราคุยกันว่าจะเอาอยัางไงเนาะทีนี้สิ่งที่คุณจะได้รับถ้าคุณเป็นโปรโหกเลยในเดือนพฤษภาเนะะี่ยค่ะเงินที่คุณจะได้นะสองพันห้าร้อยเหรียญอยู่ไอซอลล่านะคะแล้วก็หนึ่งพันนะคะแล้วก็ห้าเออห้าร้อยแล้วก็สองอห้าสิบอันนี้คือรับหมดตั้งแต่โปรสามไปถึงโปรหกเลยนะคะแล้วเดือนมิถุนาถ้าคุณยังสามารถดํารงตําแหน่งโปรหกได้คุณก็รับไปเนี้ยไปค่ะบวกกันเบ็ดเสร็จเรียบร้อยก็คือแปดพัน 500เหเออรียญ US Dollar นะคะอันนี้คือสิทธิ์สูงสุดนะคะตอนนี้ต้องถามก่อนปรึกษาออมไลน์นะคะว่าคุณอยู่ในตําแหน่งไหนคุณจะสามารถคว้าเงินสูงที่สุดอะได้เท่าไหรค่ค่ะแล้วตําแหน่งที่สูงสุดที่คุณควรจะไปคือปหสสาหรับแอมเองแล้วเนี่ยแอมเป็นปหที่แม้จะกลับเข้ามาในตําแหน่งปหกก็ไม่สามารถมีสิทธิ์ได้ในในเงินนี้แล้วคะ่ะอยากช่วยคนใหม่และดาวไลน์ทุกคน แม้สายไลน์นะคะเราสามารถนะคะปรึกษาแล้วก็คุยกันได้นะคะว่าเราจะมุ่งมั่นไปทําตรงนี้ได้อย่างไรนะคะแล้วก็ในวันอาทิตย์เนี้ยแอมก็มีนัดกับพี่ฟงนะคะที่จะไปคุยกันนะคะในเรื่องของเป้าหมายที่จะทำนะคะแล้วก็พี่ฟงก็วางแผนอย่างดีนี่สําหรับดาวไลน์ของแอมเนาะว่าตัวเองเนี่ยจะไปวางจุดนี้เป็นยังไงจะต้องวางยังไงถ้าอย่างนี้เป็นพลิกแผนไปเป็นแบบนี้อย่างนี้ได้ไหมนี่คือคุยกันในเรื่องส่วนตัวค่ะว่าจะต้องทําอย่างไร <S <S คุณต้องปรึกษาอปพลายคุณแล้วนะคะใกล้จะถึง สิ้นเดือนของเดือนพฤษภาแล้วเนาะตอนนี้อยากบอกว่าคุณจะเอาชิ้นเค้กเนี้เท่าไหรค่ค่ะถ้ายังไม่เข้าใจนะว่าจะได้เงินตรงนี้อย่างไรนะให้ปรึกษาอัพไลน์ด่วนเลยพฤษภาอย่างน้อยถ้าเป็นไปได้ขอเป็นโปสามนะคะมาเปิดประตูลิฟต์ให้ได้ก่อนนะคะรับเงินที่250เหรียญไปก่อนเนาะแล้วก็ค่อยไปเป็นมิถุนายนะคะในนะคะโปหกก็ยังทันนะคะ มิถุนาปหกก็ยังทันคุณสามารถทําปหกในเดือนมิถุนาได้แล้วเดือนกรกฎาคมเป็นปหกอีกคุณก็จะได้รับเหมือนกันค่ะบแปดพันห้าร้อยเหมือนกันแต่เป็นไปได้ตั้งเป้าหมายพฤษภาก่อนดีไหมคะนะคะ,นะคะอันนี้คือคุณมีเวลานะบอกว่าคุณมีเวลาแต่เป็นไปได้ขอเป็นเดทไลน์เลยพฤษภานี้ถ้าไม่ได้จริงๆนะคะขอร้องนะคะเป็นปสามเข้ามาให้ได้อย่างน้อยนะคะเป็นปสามเข้ามาให้ได้คนใหม่และคนที่ไม่เคยเป็นเลย แต่ถ้าคนเก่านะคะที่เคยเป็นมาแล้วนะคะแล้วก็ดำดินมาใหม่ในเดือนพฤษภาเนี้ยค่ะกลับมาเป็นตำแหน่งเดิมที่คุณเคยเป็นอยู่แล้วสูงสุดให้ได้นะคะโปร4กลับมาเป็นโปร4คะ่ะโปร5กลับมาเป็นโปร5แต่ถ้ามกลาถึงมกลามีนาเมษาคุณเคยเป็นตำแหน่งโปรอะไรไม่รู้ค่ะคุณต้องเป็นให้ได้มากกว่าโปรนั้นนะคะหนึ่งตำแหน่งนะคะเข้ามาในเดือนพฤษภาโอเคไหมคะอันนี้คือความตื่นเต้นที่อยากจะบอกเนาะบริษัทไม่มีหนี้แล้ว2,600ล้าน เอามาให้เราถามว่าเราคุณคือเราหรือเปล่าคุณคือคนนั้นที่ต้องการจะรับหรือเปล่าจริงจังกับชนิดแค่ไหนคะ่ะตั้งเป้าหมายให้ได้แล้วไปได้วยกันก่ะวี่ชิดมันให้ได้เนาะนะคะแอนจะบอกว่าหนึ่งการเป็นโปรสามต้องทําอย่างไรขอนิดหนึ่งนะคะคุณต้องมีห้าพันคะแนนนะคะห้าพัน PV เนาะห้าพัน PV คือตัวคุณเองนะคะหรือว่าดาวไลน์คุณทําให้เขานะคะว่าเขาจะต้องเข้ามาที่อย่างน้อยสมัครเข้ามาเนะคะเป็นหนึ่งพันคะแนนนะคะแล้วก็ ทางขวามือและที่เป็นสีน้าเงินนะคะแล้วก็สี่พันคะแนนทางซ้ายมือที่เป็นสีแดงบางคนถามแอมว่าถ้าเกิดว่ามีดาวไลน์มาใหม่เลยอ่ะแล้วเขาเนี่ยทาตัวเองเป็นโป2สองคือ A ก็เป็นโป2สองบก็เป็นโป2สองที่สองพันห้าร้อยคะแนนทั้งสองคนเป็นโปสามไหมไม่เป็นนะคะเพื่อนๆไม่เป็นนะคะไปคุยกันใหม่นะคะโปรสามต้องเป็นแบบนี้คือ8020นะคะฝั่งหนึ่งต้องเป็น1,000คะแนนอีกฝั่งหนึ่งเป็น4 0 0พันคะแนนนะคะฝั่ง1,000พคะแนนเนี่ยค่ะ ดาวไลน์ของแอมคนนี้ก็เลยบอกว่าอ๋อถ้าอย่างนั้นเขาต้องทําอีกหน,นึ่งพันคะแนนมาอีกหนึ่งขาเขาถึงจะสามารถเป็นโปรสามได้เพราะต้องมีบาลานซ์หนึ่งพันคะแนนค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะอันนี้ก็คือสําหรับคนใหม่ที่เข้ามาเลยนะคะจะเป็นโปรสามได้ตัวคุณเองสมัครเข้ามาเป็นแพจินมัมอย่างที่คุณสมชายบอกแล้วก็หลายๆคนบอกว่าการเข้ามาเป็นแพจินัมเนี่ยคือตำแหน่งแบบดีที่สุดสูงสุดผลประโยชน์สูงสุดที่คุณจะได้รับนะคะแล้วคุณก็แนะนำลงไปที่สี่พันคะแนน ตัวคุณเองก็สามารถเป็นโปรสาได้ในเดือนแรกนะคะแต่ถ้าเดือนที่2นะคะหรือว่าคุณมีดาวไลน์นะคะที่เป็น A คนเนี้ยค่ะ A คน,นีค้มีคะแนนแล้วเป็นโปรสนะคะคุณต้องทําตัวเองให้เป็นโปรสคือ1000 PV นะคะฉีขางมาเป็นโปรสแต่ตรงนี้ยค่ะสำหรับเงินรายได้พิเศษเนี่ยนะคะคุณจะมีสิทธิ์ได้รับแค่125เหรียญ US d ลลาร์ทำไมล่ะอ้าวเพราะคุณไม่ได้เป็นตำแหน่งโปรสที่บริษัทบอกว่า คุณจะเป็นคนที่ได้รับ250เหรียญก็คือ A ค่ะแต่คุณจะได้จากการช่วย A เป็นโปร3แค่125เหรียญดอลลาร์แล้วเราจะได้250เหรียญนะคะแล้วประโยชน์สูงสุดคือตรงไหนนี่เลยค่ะนะคะประโยชน์สูงสุดคือคุณจะต้องนะคะ A เป็นโปร3แล้วคุณจะต้องมีขาฉีกออกไปที่2,500 p v เพื่อคุณจะได้รับเงินของคุณเองคือ250เหรียญ และการช่วย A เป็นโปร 3, เพิ่มมาอีก125ี่เหรียญอันนี้คือผลประโยชน์สูงสุดของคุณนะคะคุณดูว่าคุณจะเป็นโปรสยังไงนะคะแต่ถ้าเป็นแบบนี้ได้นะคะแอมบ,บอกเลยคุณสามารถเป็นตำแหน่งโปรได้เลยคือปัดตัวเองขึ้นไปเลยเนาะคะ่ะอันนี้เอาให้ดูภาพชัดๆว่าการขึ้นโปรเป็นอย่างไรนะคะก็แชร์สกรีนเท่านี้นะคะ่ะพี่สน,น่คะ่ะก็ก็น่าจะเข้าใจกันมากขึ้นเนาะ,ะยังไงก็มาคว้านะคะมาคว้าเงินนะคะโอเคนะคะสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยค่ะ